กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวฝรั่งเตะผู้หญิงไทยนะครับผู้หญิงไทยคนนี้เธอเป็นคุณหมอกันเพื่อนวันดีคืนดีเธอไปนั่งเล่นริมหาดปรากฏว่าเจอฝรั่งแข้งหนักเดินมาเตะหน้าตาเฉยกันเพื่อนแถมยังมีเมียของฝรั่งคนนี้นะครับมาร่วมแจมกันเพื่อนมาข่มขู่มาด่าเธออีกฝรั่งเองก็ดูถูกนะครับว่าเธอเองเป็นโลโซให้ไม่ใช่นะครับอันนั้นมันพี่เสพนะครับคนละเจ้ากันนะครับฝรั่งเองก็ดูถูกเธอนะครับว่าเธอเองเป็นพวก local นะครับนั่นก็คือชนชั้นล่างชนชั้นต่ำโง่เง่าเต่าตุ่นไม่รู้กฎหมายมาบุกรุกพื้นที่ฝรั่งกันเพื่อนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตระดับประเทศไปเลยณขณะนี้เนื่องจากว่าผู้คนในโลกโซเชียลนะแบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายบางคนก็ไปเข้าข้างฝรั่งนะครับตรงนี้เองก็มีอยู่ส่วนหนึ่งบางคนเป็นเมียฝรั่งบางคนใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งแอดมินเองก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าอยู่แต่กับมะม่วงเนี่ยไม่ใช่นะครับยอกยอกตรงนี้เองนะครับเขาบอกว่าฝรั่งเองเนี่ยจะไม่ทำร้ายผู้หญิงหรือว่าจะไม่ทำร้ายใครก่อนเขามีเหตุมีผลการที่คุณถูกเตะการที่คุณถูกทำร้ายตรงนี้เองอาจจะไปบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวเขาหรือเปล่าเขาถึงได้ทำร้ายมีคนมองแบบนี้เช่นเดียวกันแต่คนไทยส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในสังคมนี้มองว่าเราเป็นเมืองพุทธพูดจากันก็ได้กันเพื่อนไม่ว่าหญิงไทยคนนี้นะครับที่เป็นคุณหมอจะบุกรุกหรือไม่เธอรู้เท่าถึงการหรือไม่อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญแต่คุณเป็นผู้ชายคุณไม่ควรทำร้ายผู้หญิงนี่คือสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่มองในขณะนี้กันเพื่อนตรงนี้เองเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าใครผิดใครถูกเดี๋ยวว่ากันในชั้นศาลแต่สิ่งที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นั่นก็คือเรื่องราวที่มันเป็นมาและเป็นไปว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับเหตุการณ์นี้กันเพื่อนคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับฝรั่งเตะคนไทยที่ภูเก็ตให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 วันนั้นเป็นวันมาฆบูชากันเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเธอเองเป็นคุณหมอชื่อว่านางสาวทานดามจันคำอายุ 26 ปีผมขอเรียกชื่อเล่นว่าหมอน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนเพื่อให้เรียกง่ายๆตรงนี้เองนะเธอเองเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลดีบุกจังหวัดภูเก็ตกันเพื่อนในค่ำคืนของวันที่ 24 นั่นเองหมอน้ำได้ชักชวนเพื่อนสนิทของเธอที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันไปทานข้าวอยู่บริเวณหาดยามูตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตกันเพื่อนซึ่งบริเวณนี้นะจะมีร้านอาหารเป็นหาดสวยงามอยู่พอสมควรหลังจากกินอาหารเสร็จนะตรงนี้เองหมอน้ำก็สะกิดเพื่อนบอกว่าไปเดินเล่นชายหาดกันดีกว่าชายหาดสวยมันค่อนข้างเงียบสงบตรงนี้กันเพื่อนเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มักจะเป็นพูลวิลล่ากันเพื่อนเป็นบ้านหลังใหญ่ๆให้ฝรั่งมาเช่าอยู่ไม่ค่อยมีคนมาเดินเล่นหมอน้ำชอบมาเดินเล่นตรงนี้เพราะมันเงียบดีกันเพื่อนหลังจากหมอน้ำนะสะกิดเพื่อนตรงนี้เองก็เดินไปกับเพื่อนบริเวณชายหาดยามูกันเพื่อนตรงนี้เองเธอก็เดินไปเรื่อยๆปรากฏว่าเธอไปเจอเข้ากับรปภ.ท่านหนึ่งกันเพื่อน รปภ.ท่านนี้น่าจะดูแลที่วิลล่าแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ชายหาดแห่งนี้ ก็เลยเดินเข้ามาหาเธอกันเพื่อนเข้ามาทักมาทาย บอกว่าเดินไปไหนกันจ้าหมอน้ำก็เลยบอกกับรปภ.ว่ามาเดินเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วเพิ่งกินข้าวเสร็จ ตรงนี้เองรปภ.ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนรปภ.ก็บอกกับหมอน้ำสั้นๆ บอกว่า enjoy นะครับนี่คือคำส่งท้ายจากรปภ.อวยพรให้หมอน้ำมีความสุขในค่ำคืนนี้กันเพื่อน หลังจากนั้นรปภ.ก็แยกตัวไปตรงนี้เองก็ไม่แน่ใจว่าไปไหนอาจจะไปเติมหรือไปหลับอันนี้ผมไม่แน่ใจฮะหยอกหยอกนะรปภ.เองก็กลับไปที่ป้อมกันเพื่อน กลับไปทำหน้าที่กลับไปตรวจตาเหมือนเดิมกันเพื่อน ตรงนี้เองนะหลังจากหมอน้ำกับเพื่อนแยกกับรปภ.เธอเองก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที จนไปถึงบริเวณกลางหาดกันเพื่อน เธอเองรู้สึกเหนื่อย เธอเองรู้สึกล้ากันเพื่อนก็เลยอยากนั่งพัก เธอหันซ้ายแลขวาปรากฏว่าไปเจอบันไดอันหนึ่งกันเพื่อน ซึ่งบันไดตรงนี้นะเป็นบันไดเชื่อมระหว่างพูลวิลล่ากับหาดกันเพื่อน มีอยู่ประมาณ 4-5 ขั้นกันเพื่อน เธอเองก็เลยถือวิสาสะเดินไปนั่งที่บันไดตรงนี้กันเพื่อน ในจังหวะที่น้องน้ำกำลังนั่งพักผ่อนทอดน่องอยู่นั่นเองสายตาก็เหลือบมองดูทะเลที่ทอดกับแสงจันทร์ตรงนี้มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน น้องน้ำเองกำลังดื่มด่ำกับธรรมชาติกันเพื่อน ปรากฏว่าจู่ๆนะเธอเองได้สัมผัสกับของแข็งกันเพื่อน ตรงนี้เองเธอไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันเพื่อนมาฟาดที่หลังเธออย่างจังดังตุ๊บทีเดียวกันเพื่อน ถึงกับจุกถึงกับร้องโอ๊ะกันเลยทีเดียวกันเพื่อน หลังจากนั้นหมอน้ำก็อยู่ในอาการตกใจเป็นอย่างมากใครนะมาทำอะไรเธอหรือมีอะไรมากระแทกที่หลังเธอตรงนี้เองเธอไม่แน่ใจกันเพื่อน เธอเองอยู่ในอาการตกใจ เธอเองอยู่ในอาการหวาดกลัว เธอก็เลยหันหลังไปดูกันเพื่อน ปรากฏว่าเธอไปเจอกับผู้ชายร่างใหญ่กันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นฝรั่งกันเพื่อน ฝรั่งคนนี้น้ำหนักประมาณ100 กิโลกันเพื่อน อยู่ในอาการโมโหหน้าดำคล้ำเครียดกันเพื่อน มีการกัดปากมือไม้สั่นกันเพื่อน ตรงนี้เองน้องน้ำก็พยายามจะอธิบายกันเพื่อน แต่ยังไม่ทันอธิบายฝรั่งคนนี้ก็ด่าเธอมาเป็นชุดๆ บอกว่าเธอเป็นพวก local กันเพื่อนคำว่า local ก็คือพวกชั้นต่ำกันเพื่อน เป็นชนพื้นเมืองเป็นคนโง่กันเพื่อน บุกรุกมาได้ยังไง ตรงนี้เองถูกด่าเป็นชุดๆกันเพื่อน หลังจากน้องน้ำถูกด่าถูกเหยียดมาเป็นชุดๆ เธอเองก็พยายามอธิบาย เธอเองก็พยายามตอบโต้ แต่ตอนนั้นเองเธออยู่ในอาการจุกอาการเจ็บกันเพื่อน ตอบโต้ไม่ทันกันเพื่อนฝรั่งคนนี้มันด่าไวเหลือเกินกันเพื่อนปากยังกับแม่ค้าตรงนี้เองเธอสู้ไม่ไหว สุดท้ายท้ายสุดนับก็มีหญิงไทยคนหนึ่งปรากฏร่างขึ้นมากันเพื่อน เดินออกมาจากพูลวิลล่าที่เดียวกับฝรั่งที่เดินออกมานั่นแหละกันเพื่อน หญิงไทยคนนี้เดินมานะตรงนั้นเองน้องน้ำมองว่าน่าจะเป็นโอกาสดี เนื่องจากว่าจะได้มีคนไทยช่วยอธิบายกันเพื่อน แต่มันไม่ใช่แบบนั้นกันเพื่อน เนื่องจากว่าหญิงไทยคนนี้เป็นเมียฝรั่งกันเพื่อน เดินมาพร้อมกับเพชรเม็ดงามกันเพื่อนใส่อยู่บริเวณคอเม็ดระยิบระยับตรงนี้เองน้องน้ำเห็นมาแต่ไกลกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับหญิงไทยคนนี้ก็มาหาน้องน้ำกันเพื่อน สิ่งที่หญิงไทยคนนี้พูดหนักกว่าฝรั่งอีกกันเพื่อนใช้คำสบถหนักแรงๆ ตรงนี้เองหญิงไทยบอกว่าพวกอีดอกเหล่านี้มานั่งอยู่หลังบ้านกู กูเอาปืนยิงมึงยังไม่มีความผิดกันเพื่อน นี่คือสิ่งที่เมียฝรั่งด่าน้องน้ำกันเพื่อน น้องน้ำเองได้แต่ตกใจกันเพื่อน โดนผัวด่ายังไม่พอโดนเมียด่าอีกต่างหาก แถมหญิงไทยคนนี้นะครับยังอ้างว่าตัวเองรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้รู้จักกับนายตำรวจใหญ่ และมีลูกเป็นตำรวจกันเพื่อน หญิงไทยคนนี้บอกว่าจะเอาผิดเธอให้ได้กันเพื่อน น้องน้ำเองก็อยู่ในอาการตกใจพยายามอธิบายแล้วอธิบายอีก บอกว่าเธอไม่รู้จริง ๆ ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่หญิงไทยคนนี้ไม่ยอมกันเพื่อน หลังจากนั้นหญิงไทยที่เป็นเมียฝรั่งคนนี้ก็ยกหูโทรศัพท์กริ้งกรางกันเพื่อนปลายสายเป็นใครไม่รู้ ผ่านไปประมาณ 15 นาทีในขณะที่2กลุ่มนี้ยังโต้เถียงกันอยู่ ปรากฏว่ามีจ่าแป๊ะกับจ่าเปอะเดินมากันเพื่อน เดินมาแล้วตะเบ้บอกว่าสวัสดีครับ ผมเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาตรงนี้เองมาดูสถานการณ์เนื่องจากว่ามีการแจ้งไปว่ามีการทะเลาะวิวาทกัน ตรงนี้เองนะน้องน้ำก็รู้ได้ทันทีว่าหญิงไทยที่เป็นเมียฝรั่งน่าจะโทรไปหาตำรวจกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาสองนายนี้ก็มีการพูดคุย บอกให้น้องน้ำยอมกันเพื่อน บอกให้จบกันที่นี่ เนื่องจากว่าถ้าไปที่โรงพักน้องน้ำอาจจะติดคุกกันเพื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยสองคนนี้บอกกับน้องน้ำว่าน้องน้ำผิดแบบเต็มๆเนื่องจากว่าน้องน้ำบุกรุกมาในพื้นที่ส่วนตัวกันเพื่อน ตรงนี้เองตามกฎหมายไทยนะบุกรุกยามวิกาลอัตราโทษสูงสุดคือ 5 ปี น้องน้ำเองจะต้องติดคุก 5 ปี ถ้าหากไปถึงโรงพักแล้วมีการแจ้งความเอาผิดกัน ส่วนฝรั่งคนนี้เขาทำร้ายน้องน้ำกันเพื่อน เข้าหลักกฎหมายทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บอัตราโทษแค่ 2 ปีปรับ 40,000 บาท ส่วนมากก็จะเสียค่าปรับแล้วกลับบ้านกันเพื่อน นี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยอธิบายให้น้องน้ำฟัง บอกว่ายังไงน้องน้ำก็ผิดยังไงน้องน้ำก็ไม่ถูกกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับน้องน้ำกับเพื่อนก็ได้แต่ยืนงงตัวเองถูกเตะหลังแทบหักแถมจะติดคุกอีกต่างหาก ตรงนี้เองน้องน้ำก็เลยเสนอทางเลือกให้ 3 ทางกันเพื่อน บอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันเรื่องจะได้ไม่บานปลาย 1ก็คือต่างคนต่างขอโทษแล้วแยกย้ายกัน 2 ก็คือต่างคนต่างไม่ขอโทษแล้วแยกย้ายกัน 3 ก็คือไปคุยกันที่โรงพักว่าใครผิดใครถูกกันแน่ ตรงนี้เองน้องน้ำพร้อมที่จะขอโทษเพื่อให้เรื่องราวมันจบลงแต่ว่าฝรั่งไม่ยอมขอโทษกันเพื่อน ฝรั่งบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ขอโทษกันไม่จบจะเอาน้องน้ำติดคุกให้ได้ แถมเมียฝรั่งก็ยืนยันบอกว่าต้องเอาน้องน้ำติดคุกเนื่องจากว่ามาบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวกันเพื่อน มีการสอนน้องน้ำบอกว่าเธอเองเป็นชนพื้นบ้านเธอเองเป็นชนเผ่าชั้นต่ำตรงนี้เองอย่ามารู้ดีกันเพื่อน บุกรุกสถานที่คนอื่นอยู่ดีๆ จะมาขอโทษตรงนี้ฝรั่งเขาไม่ยอมกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดก็เลยตกลงกันไม่ได้ต่างคนต่างแยกย้ายน้องน้ำเองก็หอบร่างอันบอบช้ำกลับมาที่บ้านกันเพื่อน หลังจากน้องน้ำกลับมาที่บ้านตรงนี้เองเธอนอนพักไปหนึ่งคืนกันเพื่อน ปรากฏว่าตื่นเช้ามากันเพื่อนลุกแทบไม่ไหวเนื่องจากว่าผู้ชายที่เตะเธอตัวใหญ่กันเพื่อน แข้งผู้ชายหนักๆฟาดเข้าไปกลางหลังผู้หญิงตัวเล็กๆเพื่อนๆลองนึกสภาพเอากันเพื่อน น้องน้ำเองถึงกับหลังยอกหลังหักกันเลยทีเดียวกันเพื่อน จนในที่สุดนะในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ.
2567 น้องน้ำเองก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.ถลางกันเพื่อนบอกว่าเธอเองถูกทำร้ายเธอเองถูกฝรั่งเตะกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ถลางก็ลงบันทึกประจำวันไว้เฉยๆบอกว่าตรงนี้เองมันยังแจ้งข้อหาไม่ได้ให้ไปหาหมอให้ไปเอาใบรับรองแพทย์มาแล้วค่อยมาแจ้งความเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบกันเพื่อนน้องน้ำเองนะครับก็เลยไปหาแพทย์กันเพื่อนไปหาหมอเพื่อตรวจร่างกายเอาใบรับรองแพทย์มาในระหว่างที่รอผลอยู่นั่นเองนะปรากฏว่าพ่อของน้องน้ำกันเพื่อนได้ออกมาโพสต์เรื่องราวที่ลูกสาวถูกทำร้ายกันเพื่อนบอกว่าเป็นคนไทยแท้ๆนะครับเดินเล่นอยู่ในชายหาดปรากฏว่ามีฝรั่งตัวใหญ่มาทำร้ายแถมยังมีนายตำรวจใหญ่เข้าข้างอีกต่างหากกันเพื่อนเหมือนเรื่องจะเงียบเหมือนว่าน้องน้ำจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้พ่อของน้องน้ำก็เลยออกมาโพสต์ระบายในโลกโซเชียลมันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาทันทีกันเพื่อนหลังจากพ่อของน้องน้ำนำเรื่องราวของลูกสาวมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายบางคนก็เข้าข้างฝรั่งบางคนก็เข้าข้างคนไทยกันเพื่อนแต่คนส่วนใหญ่มองว่าฝรั่งทำไม่ถูกกันเพื่อนตรงนั้นเองเป็นพื้นที่สาธารณะน้องน้ำเองเดินเล่นแล้วไปนั่งพักฝรั่งมีสิทธิ์อะไรมาต่อยตีคนไทยแบบนี้กันเพื่อนแถมมาหากินกับคนไทยแถมมาอยู่ในประเทศไทยทำไมถึงมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงตรงนี้เองมองว่าฝรั่งทำไม่ถูกกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองก็มีคนไทยบางส่วนมีเมียฝรั่งบางคนออกมาโต้แย้งในประเด็นนี้กันเพื่อนเขาบอกเหตุผลว่าฝรั่งส่วนใหญ่จะไม่ทำใครก่อนกันเพื่อนน้องน้ำอาจจะไปละเมิดพื้นที่ส่วนตัวไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าถึงโดนเตะโดนต่อยแบบนี้ถ้าไม่อย่างนั้นฝรั่งเขาไม่ทำแบบนี้กันเพื่อนบางคนบอกว่าฝรั่งใจดีฝรั่งมีน้ำใจตรงนี้เองน้องน้ำไปละเมิดเขาก่อนหรือเปล่าถึงโดนกระทำแบบนี้มันก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างกันเพื่อนเป็นปัญหาระดับชาติกันเลยเนื่องจากว่าบางคนมองว่าฝรั่งไม่ควรทำแต่บางคนมองว่าฝรั่งทำถูกแล้วกันเพื่อนตรงนี้เองก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนกันเพื่อนเลือกจะมองแบบไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนจนกระทั่งวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2567 น้องน้ำและครอบครัวเดินทางมาที่สภ.ถลางอีกหนึ่งครั้งเพื่อเอาใบรับรองแพทย์มาแจ้งความกันเพื่อนพอน้องน้ำเอาใบรับรองแพทย์มาแจ้งความตรงนี้เองถึงได้รู้ว่าฝรั่งคนนี้คือใครกันเพื่อนฝรั่งคนนี้มีชื่อจริงๆว่านายออสบิดเฟนะเป็นชาวสวิสส่วนแอดมินเป็นปลั๊กไฟแฮไม่ใช่นะหยอกหยอกเขาเองเป็นชาวสวิสกันเพื่อนอายุ 45 ปีเป็นนักธุรกิจมาทำอาชีพปางช้างอยู่ในประเทศไทยกันเพื่อนใช้ช้างไทยใช้สถานที่ไทยทำมาหากินกันเพื่อนตรงนี้เองนะก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นอีกละลอกสองกันเพื่อนเป็นฝรั่งมาหากินในพื้นที่ประเทศไทยอาศัยทรัพยากรของคนไทยแต่มาทำร้ายคนไทยแถมมาดูถูกคนไทยอีกต่างหากทัวร์ก็เลยไปลงฝรั่งและปางช้างแห่งนี้กันเพื่อนขณะนี้เพจของปางช้างแห่งนี้ได้ปิดคอมเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยกันเพื่อนส่วนเมียฝรั่งเองก็หายไปจากโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวก่อนหน้านั้นโพสต์รูปอย่างเยอะกันเพื่อนพอโดนทัวร์ลงเท่านั้นถึงกับปิดเฟซหนี ตรงนี้เองก็เป็นผลกระทบจากการกระทำของนายออสบิดเฟกันเพื่อน แต่แถวบ้านเขาเรียกว่าเดวิดกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะหลังจากเดวิดถูกกระแสโซเชียลกระหน่ำซ้ำเติมตรงนี้เองเขาก็อดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน ถูกด่ายกใหญ่ถูกด่าชุดใหญ่ตรงนี้ใครเล่าจะทนไหวกันเพื่อน จนในที่สุดนะเดวิดเองก็ออกมาขอโทษกันเพื่อน แล้วก็ออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างเหมือนน้องน้ำคิดกันเพื่อน เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เตะน้องน้ำกันเพื่อน ตรงนี้เองเขาเดินมาดูน้องน้ำในขณะที่น้องน้ำกำลังนั่งอยู่ แล้วเขาไปสะดุดหกล้มกันเพื่อน นี่คือคำแก้ตัวให้ไม่ใช่นะครับ นี่คือคำแถลงจากเดวิดกันเพื่อน เขาบอกว่าเขาเดินมายกยกยกเพื่อมาดูว่าใครนั่งอยู่หลังบ้านเขา ตรงนี้เองเขาไปสะดุดยอดหญ้ากันเพื่อนขาของเขาก็เลยไปฟาดเข้ากลางหลังน้องน้ำอย่างจังกันเพื่อน ดังปุ๊กกันเลยทีเดียวตรงนี้เองเขาอยากขอโทษกันเพื่อน ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายแต่เป็นการสะดุดล้มแล้วไปเตะเอากันเพื่อน นี่คือสิ่งที่เดวิดพูดนี่คือสิ่งที่เดวิดทำในขณะนี้กันเพื่อน ขอโทษเป็นการใหญ่อยากจะให้เรื่องราวนี้จบ เนื่องจากว่าผลกระทบกับชีวิตเขาเยอะเหลือเกินกันเพื่อนเดินตลาดคนก็ด่าไปปางช้างก็ไม่มีคนเข้า ตรงนี้เองเมียเขาก็ไม่สามารถไปซื้อส้มตำไก่ย่างแถวปากซอยกินได้ เนื่องจากว่าแม่ค้าด่าเอากันเพื่อน ตรงนี้เองน้องน้ำก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้ขอให้จบที่ศาลก็แล้วกันเพื่อเป็นบรรทัดฐาน ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนหรือว่าคุณจะเป็นใคร ก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครกันเพื่อนนี่คือคำยืนยันจากน้องน้ำและประเด็นสำคัญณขณะนี้มีการไปตรวจสอบบันไดเจ้าปัญหาแล้วกันเพื่อนว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแว่วๆมาว่าจะมีการรื้อเนื่องจากว่าทำบุกรุกพื้นที่สาธารณะกันเพื่อน ตรงนี้เองผมก็ไม่แน่ใจว่าจะจบยังไงใครจะชนะใครจะแพ้อันนั้นไปสู้กันในชั้นศาลเอากันเพื่อนนี่แหละครับคือเรื่องราวของสาวน้อยนั่งชมจันทร์กับฝรั่งสันแข้งโตกันเพื่อนกลายเป็นเรื่องลุกลามบานปลายแทนที่จะมีน้ำใจแทนที่จะพูดกันดีๆ กลับมาทำร้ายกันเจอพิษทัวร์ไทยลงตรงนี้เองฝรั่งคนนี้คงเข็ดไปอีกนานกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม